สบายดีครับพี่เพิร์ลชาวเน็ตทั่วโลกครับมื้อนี้เข้ามากินข้าวเด้ มากินข้าวครับกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมบ้านครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวนะครับกินข้าวเที่ยงแต่ว่ามันก็จะไปบ่ายแล้วเนาะ
กินข้าวอยู่หน้าครับวันนี้ครับ <laughs> แม่นครับพี่
ครับ ข้าวอยู่หน้าเนาะ อยู่หน้าสตูดิโอเนาะมาเล่าประเทศลาวเนาะบ่แม่นเนาะโอ้กินข้าวอยู่หน้า
โอ้โมแมนครับ <laughs> แมนครับ
มื้อนี้มีหยังแหน่เนาะเออก่อนอื่นเพิ่นกับมาเสิร์ฟน้ำพี่น้อง นี่น้ำข้าวครับ น้ำข้าว
นะครับ
ต้องดมอมกลืนก่อนครับ ดมแล้วก็มาอม
แถวบ้านผมเรียกน้ำขาวนะ
อืม
เอ้ยเรียกน้ำขาวอีกอย่าง
โอ้ยลืมลืมอมข้าวกลืนเลย
กินเลยครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมครับ
เอาไหมครับเอาไหมครับดม อมครับ
ใช่
เอามากลัวให้มันเขาในทุกซี่ฟัน พี่น้อง
ครับ
ครับ ว่าจะขอเติมอีกสักแก้วอยู่ครับ อืม
เขามาจับต้มต้มรอบเรือนละ
แล้วก็กลืนนะครับ
ลองลองผมลองเบิ่งนะครับพี่นะครับนะครับ
ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาบ่
กูว่ามาแล้ว
น้ำเปล่า
แต่ภาษามิตรตั้งนาน
ก็ยังบ่ได้
ผมผมเอาอีกก็ได้ครับ
กูจับโดนจับกันหมดเนี่ย
มันไม่กล้าเข้ากล้องเขากลัว
อืมอืม อืม
โอ้
สองคนเดอร์สองคนเดอร์
แซ่บบ่ เนี่ยตบตูดด้วยน้ำเปล่าโอ้โหพี่น้องมัน
อืม
กินแล้วต้องแอ้ไว้
มีแห้งครับมีแห้ง
สุดยอด แล้วมื้อนี้แนวอยู่แนวกินเพิ่นกะ มีหยังแหน่อันนี้บ่แม่นบ่าวเฒ่าเด้อนี่
ก็ไม่ได้กดเรคคอร์ด
หืมเรคคอร์ดแล้ว
เอาถ้าไฟไฟจุ๊บ
นี่พี่น้องนี่
ครับอืม
มีปลาทุ่งปลาทูมีข้าวผักกาอำปึน
ครับปลาทูครับปลาทูอืม
มีบัก บักทั่วมี
เอาแป้งครับ
บักแตง มีกระด้งน้อยๆอันนี้กระด้งก็กินได้ได้คำอยากกินพี่น้อง นี่ล่ะกินแล้วก็ เป่านัวหัวม้วนกันไป นะครับ
จวดจวด
นกปลาจวดเนาะ
จวด
จวดกินแล้วก็จวดครับ
กินแล้วก็จวดไป
เสน่ห์ชุมชนนะครับเสน่ห์ที่เราสัมสัมผัสได้เองนะครับ เสน่ห์ชุมชนเนาะ
เอามะขามเปียกวะครับ
อืม
มะขามเปียก
อืมดีเลยผมว่า
จำแก้วให้หน่อยนะครับ
อืม โอ้ข้าวปลากามปืนเพิ่นคือแซ่บเลยเนาะ อืมอันนี้เอิ้นว่าแซ่ตอมออร์แกนิกเนาะ เคยมาบ่ครับ
มองขึ้นมาไหมพี่
เจ้าของเพจไปไสกะได้ใหญ่แล้ว
ครับ
เนี่ย
น้ำพริกไหมครับ
โตแล้วก็ยังไม่เคยมาเนี่ย
หืม
โตแล้วก็ยังไม่เคยมานี่อันนี้เทื่อแรกเด้
อืม เคยแล้ว
อืม
อะไรครับ
เพจหยังก่อของเจ้า
นะ
เพจนี้หยังก่อ
อหย่างนู้ อยู่หลายที่
วันนี้เขามามากินข้าวมีมีข้าวแล้วเนี่ยพี่คือเป็นสองทีครับ
เพิ่นว่าปากกามปืน
อืม
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งเลยพี่ข้าวยังครับ
โอ้อาจจะเป็นเขากำ
ข้าวกำ
นี่คือที่กินกันอ่ะ
อืมแซ่บเนาะ
ยังไม่เอา
ครับอืม
ผมเคยซื้อไปกินกับ กาแฟ
ครับ
กินกับกาแฟเฉยๆเลยข้าวอร่อย
เอาหนึ่งเลย
ครับ
อืม
ไข่ต้ม
อ๋อ
โอ้สงสัยเป็นปลาทูตัวแม่เด้อนี่ครับพี่น้อง
อืม
หูบอเป็นหยังคือปลาทูตัวแม่
เป็นไรครับพี่
มันด่าเป็นอ้ากเนี่ยมันโวยว่า
โอ้มันอาปากกันวะครับ
<laughs> นี่ตัวผู้นี่ตัวผู้
โอ้นี่ผมตัวผู้ครับ
เออตัวผู้นี่มันบอกเงียบเงียบครับ
ปากหูเป็น
ตัวแม่นี่โอ้ยจมอย่างเดียว อืม
เขานึกว่าผู้ใดสะกิด
อืม มา
เพจไปแซ่ได้ใหญ่แล้วมื้อนี้ได้สร้างจักโตครับมาถ่ายภาพ
เดี๋ยว
นี่แหละ
ว่าจะเอาเมื่ออยู่ครับเอาเมื่อบ่ได้พี่
อ๋อเขาขายอยู่แล้ว
ครับกระมุกกระมุกโมมี่ครับ
ครับ จะว่าให้จูงเมื่อ
ผมอีตัวน่ะควันช่างนะครับ
เนาะ
ตากแดดเบิดมือ
สงสารอยู่
เสือกับบริษัทคือหมู
ผมคิดอยู่ในตอนแรกว่าเออ อันควานช้างเนี่ยเพิ่นสิใส่สูทผูกไทมันคือสิเท่เนาะ
ห่อนแหม
โอ้มันมันจะเป็นเป็นสเก็ตข่าวเด้มันเป็น Amazing เด้
ครับ
ใส่สูทผูกไทโอ้โหสุดยอดเลย แล้วก็แบบ เอาผูกสร้างมาแล้วก็ขอเรียนเชิญควานช้างอะครับรถ
มันไม่เหมือนไอ้ที่แถวเพชร
บี เอ็มครับรถยังเขามาในสนามเนาะ
ครับ
เนี่ย
ควานช้างก็ลง
อืม
เนาะ
มาเป็นการให้เกียรติเขาพร้อมเนี่ยผมว่า
มันไม่เหมือนแถวเพชรนะ
แม่ครับ
อืม
อืม
แถวเพชรแถวอะไรมันแบบเป็นกระแทก
สั่งสตอรี่นะพี่เนาะ
อืมครับ
หวาน
ไปแบบ
นั่นอีกสูตรหนึ่ง
คือเปลี่ยนแปลงใหม่
นะครับ
ครับ
ชอบกินสูตรนั้นไง
มันต้องปรับปรุงเรื่อยๆเรื่อยๆพี่เนาะ
ประธานจัดงานก็ไปรับควานช้างมา
มันมีที่ทำกับอะไรนะ
อืม
สับปะรดอ่ะ
อ๋อ
อะไร
ใส่สูทผูกไทล้อๆ
ของบุญรอดนะทำ
เนาะ
อืม เปลี่ยนแปลง หวานได้ไหมครับอืม งัดงัดหัวโทรศัพท์ขึ้นนิดนึง
งัดขึ้น
งัดนิดนึงไอ้ยา
เสยครับเสยเสยขึ้นเสยเสยขึ้นหน่อย
งัดเสือขึ้นอีกครับ
เงือกขึ้นหน่อยค่ะ
ไอ้ยาอืม
อ่ะ
อืม
โอ้ออกมาหลายแถบประตู
เอาเอาปนมา
สุดยอดครับ
เอาปนมา
คน
ไม่ไอ้ถ้วยเล็กๆอ่ะ
ครับผม
ให้ให้
ครับ
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นเหรอครับอันนี้เรียกพ่นผ้าครับ
คืออะไรคืออะไรนะ
พ่นป่าครับ
มันคืออะไร
ปลาป่นนะครับ
อ๋อมีปลาร้าไหม
ไม่มีครับ ถ้ามีผมก็ไม่ทานครับดูหน้าตาผมสิครับจมูกผมโด่งมาก
เอาละ มันเป็นปลาทูเอาเหรอมันเป็นน้ำพริกปลาทูพี่
เอาคืน
อ่าไม่ได้ใส่ปลาร้าครับ
เอาอันขอ
เนี่ย
เอาคืนก่อน
เอางั้นเอาคืน
อ๋อไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ให้ปลาร้าเอาคืนเลย
ดูสิผมอ่ะ คือกินปลาร้าแล้วดั้งผมยุบไปเยอะ
เออ เมื่อก่อนนี้มา
แต่โอ้ยแต่ก่อนน้อยกว่านี้
ไม่อร่อยเหรอครับ กินมันกินไม่หมดนะ ไม่ไหวแล้ว
อันนี้อืม
อันอัน
อันนี้
อันนี้ลาบ
พอไปตอนนี้อันยังนี่พี่
รับ
อันนี้เป็นป่นปลา
ราคา
คุณปางนะครับเนาะอืม
ป่นปลาที่แบบ เหมือนคือจังย่ำน่ะใส่สมุนไพร ใส่เฮิร์บเข้ามาใส่เฮิร์บ
ครับ อืม
ลองชิมดูพี่
อืมใส่สมุนไพรลงไป
ลาบกินได้นะ
มีข่ามีตะไคร้
ดูหาควายดูหายาก
ครับ
บรรยากาศก็ดีเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับผม
อืมเย็นอีหลีเลยตอนนี้
เย็นดีมากเลยพี่ เย็นดี
เสร็จเสร็จเหงื่อก้อนเหงื่อนี่ออกตั้งแต่อยู่สนามสร้างยังไม่ได้เช็ดเลยเนาะ ต้องเช็ดอยู่นี่แหละเย็นอีหลีมื้อนี้
โอ้เหือตัวเหือมันน้ำในน้ำน้ำเหมือนเนาะ
เห็น แม่นครับเห็นว่าอีกสองร้อยปีอยู่นี่หิมะตกบ่
ที่มาทางไหน
โอ้
สิอยู่เบิ่งอยู่บ่
ทางโค้งๆข้ามทางรถไฟแล้วเลี้ยวซ้ายจะเจอ
บ่บ่อยู่หรอกครับ
อืม
ทางโค้งมาเรื่อยเป็นทางดี
นี่แหละครับเบ้าโน้หัวมวลครับโซเลกันกินข้าวไปพร้อม
ครับ
ขับเร็วไม่ได้มันโค้งไปโค้ง
ฝาก ติดตามช่อง YouTube โตโต้โสแย้ม
เป็นทางแบบผ่าน
ฝากติดตามเพจไปไสก็ได้ใหญ่แล้วครับ
ผ่านบ้านอะไรมาต่างๆ
ครับผม
มาทางหลักหรือทางรอง
ไปไสก็ได้ใหญ่แล้วถ้ามีเงินและมี
จริงๆจี
แม่ครับ
พี เอสผมมันก็คือทางหลักนะ
สุขภาพดีเนาะ
อืม
ครับ
อืมตื่นมายังมีลมหายใจแล้วไปไสก็ได้
ทำไม ของพี่โค้งมาหรือมันจะมีอีก
มาเม
ครับนี่แหละ
เส้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันจะตรงมาเลย
ไปแล้วอย่าร้อยไปนะครับเด้อ
อืม
อืม
ไปให้บอกเนาะ
ไปให้บอกครับผม
อืม อืมตั้งชื่อเพจอย่าร้อยไป
ที่เข้าในอำเภอจอมพระไหม
ไม่ครับ
บายพาสมาเลย
มันไม่ใช่บายพาส
มือหนึ่งผ้า
มันออกจากสถานีรถไฟได้มันก็
เพจผ้า YouTube มา
มีทาง
หลายช่อง
ครับ
ให้มาตามหมู่บ้านเลย
อืม
ปกตินี่เพจไปไสก็ได้ใหญ่แล้วนี่
แสดงว่าพี่มา
ตอนยังน้อยบ่ได้ไปไสบ่
ทางไกลกว่าผม
บอกครับตอนนั้น
อ๋อบ่ได้ไปไสเลย
สามสิบโลจากเมือง
ตอนนั้นตึกครั้งในเงื่อนครับ
อืม
ที่กี่โล
ใหญ่มากเลยไปเป็นไปครับวันนี้
โอ้
ออกไป
หยุดสี่มื้อเนาะได้โอกาสมา
หลบรถติดในเมืองหลบไปหลบมา
ครับ
อืม
มันมาออกสถานีรถไฟ
ผมผมมีนี่เป็น story ด้วยพี่
เป็นเกาหลีบ่ครับ
ครับผมไปใจก็ได้ไงแล้วตอน
อืม
จริงๆมันต้องมาโผล่แยกป
นี้งานไปเลาะ
อืม
ตทเมื่อวานป่ะเห็นปะ
ตอนนี้งานไปแล้ว
ปตทเมื่อวานที่เรากินกาแฟสนิมร้านสนิม
ครับผม story เป็นตอนเป็นตอนนะครับผม
ที่ผ่านแถวนั้น
อืม
อืม
หรอ
ไม่ผ่าน
เพจไปใช้ได้ไงแล้วโดนเลยเด้เนาะโดนเติบแล้วเนาะเปิดเพจมา
ครับ
ครับฝากติดตามเพิ่นเนี่ย
ตอนนี้ ผู้ติดตามครับเหลือเฟือครับ
เหลือเฟือ
เหลือเหลือเฟือที่ยังบ่ได้
เหลือเฟือ เหลือเฟือไม่ได้
เหลือแต่พูดยังบ่ติดตาม
แม่นครับ
อืมอาหาร จับดีพี่น้อง
ครับลูกโดดแล้วครับเนาะ
อืม
เขามีลูกโดด ลูกโดดนี่ขึ้นยังครับเดี๋ยวโตครับ
ลูกโดดนี่คือ พ่อแม่ต้องห้องไห้ครับ
โอ้โหครับ
ครับ ลูกโดดนี่คือขาหักเด้เอ้ยบ่แม่น
ครับ
ลูกโดดกับบักพริกเนาะ
ครับมาครับ
อืม ลูกโดดนึกว่าลูกโดดเรียนบ่ไปโรงเรียน อืม เพจผม ผมมีตั้งเพจใหม่แล้วว่าเพจไร้สาระ ครับ
ของเขา
มีอยู่บ่เนาะ
ไลค์ไลค์ต้องเป็นไลค์ไลค์กดไลค์อะไลค์คอควาย
เนาะ ไร้สาระ
แมน
ครับ
เล่นเล่นคำนิดนึง
ครับปลาทูผมคือสองมีสองตัวโอ้ปลาทูนะครับเนาะ
ครับ
อืมจะมีสองตัวพอดี
แปลว่าผู้จัดการเจ้าว่าเราบ่กินบ่ปะทู
นะครับบอครับ
เจ้าแบ่งให้บ่ อืม
ของตู้ไม่ได้มีแต่ตัวผู้ครับของตัวผมนะ
การไม่กิน ของผมเนี่ยตัวแม่กินตัวเดียว
นะครับมันบดมันบดอันนี้กัน <laughs> โอ้สมัยใหม่ครับ
อืม
สมัยใหม่สมัยนี้กำลังฮิต
ของผมอ้าปากแล้ว ตัวแม่ชัดๆเรียกว่าเป็นยัง ตัวแม่ก็ถือค่อยกินเลยล่ะ
นั่นน่ะ
บริบริกินมาทั้งผู้ทั้งแม่แล้ว
เนาะกินทั้งผู้ทั้งแม่เลยบ่เยี่ย อืม ทอดไข่อยู่เฮือนกับบ่แซ่บซ้ำมากินอยู่แซ่ต่อมเด้อพี่น้องเด้อ
มาครับ ไอ้ฟาร์มออร์แกนิกแซ่ต่อมนะแบบภาษาสุรินทร์เอิ่นว่าหยังครับ
แซ่ต่อมนี่คือเพิ่นว่าน่ะ แปลว่าหน้า
หน้า
ครับแปลว่าหน้าในห้วยอ้อม
อืม ครับ
น้ำที่มีห้วย ล้อมรอบ
ครับ
ครับแซ่ต่อม
เขาเพิ่นก็เฮ็ดเองนะครับเนาะบุกเองเฮ็ดเอง
พอเหรอ กลัวเมา
กินเยอะไม่ได้แต่แรกอยู่
เขาบางส่วนเพิ่นก็
เป็นคนกินแล้วแบบถ้าเป็นแอลกอฮอล์จะเห่อ
เอามาเฮ็ดยอดข้าว
ครับอืม
แรงจะอะไรกินเหล้า
คือตอน
ก็เขา
นิดเดียว
ตอนเมื่อกี้นี่เด้ตอนอยู่ฟังนั่นเพิ่นก็บอกว่า เนี่ยข้าวเพิ่นเนี่ยเอามาเฮ็ดยอดข้าว
ดีที่รู้ตัวไวไม่แบบไป
อ
ส่วนใหญ่
ชิมตั้งแต่เด็กไงแล้วมีอาการทันทีพ่อแม่หลังจากนั้นแบบหยุดหยุดหยุดไม่ได้ไม่ได้
ืม
อืมตอนแรกนึกว่าเป็นกล้องเขาน้อยขาแม่เด้นี่
โมเมนต์ครับ
ตอนแรกนึกว่ากูสิอิ่มบ่น้อ
ดีนะเราไม่แพ้นะ เราแพ้ที่ไม่ได้กิน
กินไปกินมาโอ้กินหมดอยู่บ่
ของไม่ได้กินนี่เกิดอาการเลยนะ
หมดแล้ว
อ๋อ
ตกเย็นนี่กระวนกระวาย
อืม
มันไม่เอาเลยน่ะ
แพ้บ้างก็ดีนะจะได้มีตังค์เหลือบ้าง
อืม
มันเผ็ดกินพริกเมื่อกี้อ่ะ
อืมมันแต่ขักกระบอกกระบอกอีก
อืม
กินทุกวันไม่เห็นติดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใครบอกกินแล้วจะติด
ตับพังหมด
กินทุกวันไม่เห็นติด
อืม บักแตงนี่ บ่แม่นบักแตงตลาดเด้อครับเนาะ บักแตงนี่
เดี๋ยวบักแตงใส่อ่ะ
บักแตงปลูกเองครับ
อ๋อบักแตงกระปลูกเอง
แม่นครับพี่
อืมแม่นความเจ้า
ครับ
แตงกระปลูกเองทั่วเพิ่นกระปลูกเอง
ครับ แม่นครับ
ไม่ตอมไม่ตอม
ครับ ใบตองกล้วยเพิ่นกระปลูกเองครับ
อืม
สุดยอดเลย
ทุกอย่างนี่เฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง
แม่นครับแม่แต่รับแขก
นะครับ ครับผม
เพิ่นรับกลุ่มเฮาอยู่เพิ่นก็ยังแล่นไปรับอีกกลุ่มนึงบือไปก่อนน่ะนะ
ครับผม
สุดยอดเด้เนาะเออพี่
ผม
อันนี้ทำจากอ่าข้าวเหนียวดำกล้องจะออกฝาดๆนิด้ๆอ่าอันนี้ทำมาจากข้าวเจ้าแดง
โอ ครับ
ครับผม
เป็น
อ๋อ
อื
sweet wine ครับ
ม
ถ้าอยากชิมตัวนี้ก็ต้องชิมตัวนั้นก่อนครับถึงจะชิมตัวนี้
ครับ
โอ้เป็นสวีทไวน์นะ
เป็น sweet เป็นเป็นโฮมสเตย์ครับผมได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปมีแขกอยู่ห้องนี้ห้องหนึ่งเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไหวแทนแล้วนะ
ขอโทษนะ
ไหวแทนเล่าอ่ะ
ครับผม
แก้วนั้นมีคนกินหรือยัง
เสน่ห์ของพี่แทนอีกอย่างนึงคือ
เขาอยากเขาอยากแบบว่า
น้ำพี่แทนเย็นเจี๊ยบมันก็เลยอร่อยกินกับ
ครับ
อยาก
ไวน์ครับ
ผม
กันดู
ใช่
อ๋อคนละสี
อื
อืม
คนละพันข้าวคนละพันเลยครับ
อ ครับ
อ๋อ
ภาษาอีสานบ้านข่อยเรียกว่าเย็นให้เนี่ย
หยินนะครับมันหยิน
ภาษากสิณบ้านข่อย
อืมครับอืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
อืม
โอ้มาเรื่อยๆ โอ้โห
เอ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
บางอย่างก็ยังเต็มอยู่
อุ้ยแก้วมันหักแก้วมันหัว
มันหัวเนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อันนี้กินง่ายอยู่ผู้หญิงจะชอบแนวนี้ครับ
อืม
กินดีนะ
กินหอมครับ
อืม
หนูชอบแบบหวานนะ
ข้าวเจ้าแดงครับผม
หนูชอบแบบหวานมากกว่าไม่ชอบแบบเปื่อย
อืมแซ่บไปดีพี่น้องเรื่องมันอ่ะ
อืม
เพจไปใช้กันได้ง่ายแล้ว พ่อพ่อครับเพจโตโต้สโนว์แยม
จากหน้าดำนี่กลายเป็นหน้าแดง
แห้งกินแห้งกว่าพ่ออะไรผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นกินเบียร์ว่ากินนะกินไหวกินเอา
ว่าอันนี้
ชอบเนาะ
อันนี้มักมักกินแบบกินแบบธรรมชาตินะครับ
กินง่ายเนาะ
ธรรมดา
ใช่ครับกินง่ายครับ
จะเป็นฝาฝาจะเป็นข้าวเจ้าสีแดง
ถ้านอนกับอย่าว่ากันได้ป่ะเนี่ย
นอนแล้วอ่ะ
งานงานกับบ่เห็นละ
ตอนบ่ายเข้าไปใส่ก่อนนี่ครับ ในโปรแกรมมัน
ไปวัดบ่แม่นบ่ไปวัดหรือไปซื้อของฝาก
อ๋อไปโลดครับ
ไปใส่ก็ไป
ไปใส่ก็ได้ไงล่ะ
ที่นอนหาดอก
อืมน้องเพิ่นมาจากเพจนะครับ
เอ่อ Mango Zero
ฝั่งนี้ห้องฝั่งนี้ไม่มี
มันเป็นแบบไลฟ์สไตล์แบบว่าไม่ได้แค่ท่องเที่ยวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นทั่วๆไปด้วย
อ๋อ
ห้องอย่างนี้
อื ม
วิเคราะห์เศรษฐกิจ
เอาน้ำเพิ่มไหมคะที่นั้น
อืม
ไม่เห็นคนอยู่แล้ววางไว้นี่ก่อน
ครับ
ที่เชื่อไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
ไม่ใช่
เลยเนาะ
ครับ
ไม่แต่เหมือนกับแบบ
ดีใจจังกิน
ไลฟ์สไตล์จริงๆแบบว่าคาเฟ่เปิดใหม่มีที่ไหนอะไรยังไงหรือว่าแบบภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าความรู้สึกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่เป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตทั่วๆไป
เนี่ยภาษาเพิ่นเอิ้นว่า
นะครับอันนี้
เพจ Mango Zero ของเพื่อนคือเพจไลฟ์สไตล์
ครับ
แต่เพจของผมนี่คือเพจสมปิก็เหมือนกันแหละครับ มี
มันโก้ชิโร่นี่บักบักม่วงศูนย์หมดครับ
มะม่วงศูนย์ครับ
โอ้
จะทานอีกไหมคะ
บักม่วงบักม่วงให้บักม่วงให้บักม่วงให้
ม่วงให้
เอาละ
เป็นคนอีสานป่ะครับ Mango Zero เนี่ยอืมเป็นคนกรุงเทพเนาะ
อันนี้ปลานะคะเนี่ยลาบปลาตรงกลาง
เนี่ยเป็นคนพัทยาแต่ทีมงานคนอื่นก็น่าจะกรุงเทพ
อ๋อ
เราเราหายได้ครับเออฟังกันซื้อเพจแล้วบักม่วงหาย
มะม่วงให้
แม่น
อืมมะม่วงศูนย์
เก็บหรือว่าทาน
เก็บเลยค่ะ
Mango Zero อืม
เปิดเปิดดูได้นะคะ
เปิดดูได้นะครับ ฝากเพจ Mango Zero ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องโตโต้สโนว์แย้มครับวันนี้อยู่ที่แซตอม
อย่าลืมเที่ยวติดดินเด้อ
เที่ยวติดดินด้วยนะครับอ่า
นี่นี่เลยครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆมาอีก
ครับ
ทีละเพจทีละเพจนะครับ
คือเพจเที่ยวติดดินนี่ผมเข้าไปส่องดูแล้วครับ
ครับผม
คือเวลาไปเนี่ยเขาไม่ขี่รถไปอะ
แน่นอนพี่
ไม่บินไปบ่ยาง
ทำเป็นยังไง
ข้ามไปเพราะว่าจะ เที่ยวติดดิน
ติดดินมาครับติดดินตลอด ผมผมมาซื้อได้พี่
หืม
ต้องให้เราขั้นให้เบิ่งได้
ต้องข้างเบิ่งเนาะ
แม่นี่
เดี๋ยวล่อเมากัน
ครับ เจ้าของเพจ
เรื่อยเลย
เจ้าของเพจเพิ่นเนี่ยเป็นคนเกาหลี
ครับ
ครับ
เป็นลูกเครื่องครับ
เป็นลูกเครื่อง
เป็นเหล้ากับจีนครับ เป็นเป็นเหล้ากับเจ๊กครับ
อ๋อเป็นเล่ากับเจ๊ก
ครับ ออกมาเลยกลายเป็นเหล้าหลีครับ
อ๋อเล่าหลี
เหล้าหลี
หลีแต่เด็กหน่อยป่ะครับอียะนี่
หลีแต่สาว
อย่าอียะ
ลีไปทัวร์ครับ
หลีไปทั่ว
ๆภาพงามเลยได้ครับ
อื ม
ลงเลยนะครับอย่าลืมไปเบิ้งนะครับ
เพจเที่ยวติดดิน
เสียง
แสงสีเสียงสีขอรภูมิลงแล้วเนาะ
ลงเหรอครับ
อ๋อเขาไปเบิ่งได้ในเพจ
ได้ครับได้ครับ
เที่ยวติดดิน แต่ก็ต้องพกทิชชู่เปียกไปด้วยนะครับ
เป็นยังครับ
ไปเช็ดนะครับ มันเปื้อน
เปื้อนเลยครับ
เที่ยวติดดิน
อาบน้ำน้ำบอกครับ
อาบน้ำพ่อ ไปเกลือขี้ตมใช่ไหม ติดดินครับ
นี่นี่นี่
ลงบวกเลยก็ ไปหาปลาขวัญเนาะ
ครับ
กินดีเนาะ
เอาอีกไหม
มา
โอ้อร่อยอร่อยคือ
ตาแดง
เราได้ปลาทูเป็นกับแก้ม
เอาไปพี่ตำจอกครับตำจอกเสนอเสนอ
เสนอเสนอ
ยืนยืนยืน
โอ้เสนอเสนอโอ้ เสนอนะบ้านเฮาเนาะเนี่ย
เสนอ
หนูว่าหนูต้องออกจากเฟรม
งับเขามาใกล้แล้วได้แบบนี้พี่น้อง
ไปดีกว่า
มาอยู่ตารางเรามาเขาตารางเงื่อนแหละพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แซ่ตอมออร์แกนิกฟาร์มกับฝากไว้เนี่ยบอกอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
ครับ
คนที่เบิงเพจผมอยู่ YouTube ช่องผมอยู่เบิงเพจเอ่อไปแซ่ได้ไงแล้ว เบิงเพจเที่ยวติดดินเนาะครับแต่ก็ยังมีเพจอีหยังเกาะแมงโก้ซีโร่ป่ะ
บักม่วงบักม่วงให้
ม่วงห้า
บักม่วงให้ครับ
ลาบอร่อยไหมครับวันนี้
อุ้ยสุดยอดเลยครับ
ครับ
วันนี้ลาบปลาตองกายนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ลาบหมูนะครับลาบปลาตองกาย
ปลาตองกาย
ปลาปลาในแม่น้ำเราเองนี่แหละชาวประมงพื้นบ้านเอามา
ครับ
ปลาตองกาย
น้ำหนักตัวหนึ่งก็ประมาณเกือบสามกิโล
โอ้
เป็นปลาที่เอาไปต้มอะไรไม่ได้เนื่องจากรสชาติคล้ายๆเนื้อหมูเอาไปต้มมันเหนียวมันหมึก
ต้องมาเฮ็ดลาบ
ต้องส่วนใหญ่คนบ้านเราก็จะเอามาลาบอย่างเดียว
อ๋อ
ลาบกับพวกแกงพวกลาบปั้นเป็นลูกชิ้นอย่างเงี้ยได้
อืมปลาตองกาย
ไปแกงอะไรไม่ได้รสเนื้อหมูเนื้อมันไม่ได้ครับ เป็นลาบปลาตองกายครับ
ปลาตองมันคือปลาตองเหลืองบ่
บอบ่คือกันครับปลาตองเหลืองมันอยู่ในป่า
ปลาตองนี่ภาษาบ้านเฮาปลาตองเนาะภาษาภาษา
ปลาตอง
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 ก็บางปลาอื่นบ่คือกันเนาะเนาะคือจังปลาคอนะครับปลาคอบ้านเฮา
ปลาช่อน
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 เอาใช่ไหม
ผมว่าทริปนี้ให้นอนอีกสักชั่วโมงหนึงก็ได้หาหมองนอนแถวนี้เนาะน่าจะดีเลย
เดี๋ยวมีสปากลางนานะ สปากลางนานะ
พี่ที่แล้วมาไอ้แท่นแล้วปลูกปอเทืองเหลืองอลามเต็มเลยพี่นี่สิปลูกป่ะครับ
เดี๋ยวจะปลูกแล้วเดี๋ยวต้องเกี่ยวสิ
อ๋อตรงตรงปูนแม่นบ่ครับ
พี่จะเพิ่มข้าว
อืม
ปอเทืองจะออกดอกประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์
เพิ่มไหวครับ
ปอเทือง
เพิ่มไหวครับ
อืมอื้อหือเนี่ยสีเนี้ยอร่อยครับ
อืม
ครับกินง่ายครับกินง่าย
ง่ายถ้าผู้หญิงจะชอบตัวนี้แหละง่ายๆ
ผู้ชายก็ชอบ
เร็วๆนี้
แปลว่าเป็นเป็นยีสต์ที่ อะไรนะเขาเรียกอะ
นี่กินง่าย
อายุน้อยป่ะ
ยีดอายุหน่อย
อันนี้
ยีดยีดยังบ่ใหญ่
ยี่สิบวันก็ได้แล้วครับ
ยี่สิบวัน
ใช่
อันนี้
ครับ
การหมักยี่สิบวัน
ครับ
อืม
ต้องใส่ใส่แก้วหัวใส่แก้วหัว
เพิ่มได้ครับ
อันพิธีกรชวนกินเบียร์ผมบ่มักกินเบียร์ครับ
ผมกินครับผมบ่กินเบียร์แล้ว
ผมสูบบุหรี่อย่างเดียวครับ ผมมักสูบครับ มือเกาพอไหว้มานี่เปลี่ยนเลยครับ
โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยโคตรได้การเนาะว่าเนาะ
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยมากินเบียร์
อืม
รู้สึกว่าคือเหงื่อที่ออกทุกคนเลย
โอ้ ขาชมก็ช่วย
ครับ
ครับข้างบนเป็นโฮมสเตย์ครับ
เป็นโฮมสเตย์
ครับ
ดูเลยครับ
ครับนอนพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหรอก อากาศมันยังหนาวอยู่
อืม
เหงื่อแตกพลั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 ก
กินดีนะเจ้าเนี่ย
เดือดกับแกบเนาะ
แห้งครับ ขาดมะขาม
เอาโอเคพี่น้อง เอาฝากกดไลค์เพจข่อย YouTube ช่องข่อยในเด้อโตโต้สโนแยมนะครับ ฝากเขาไปเบิ่งเพจใน
ครับ
Facebook ไปแชร์กระไดง่ายแล้ว
ครับผม
ครับ
ฝากเพจ
เที่ยวติดดินครับ
เที่ยวติดดินนะครับอืมโอเคพี่น้องครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
ครับ
ผู้ใดมักกะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ซอยข่อย ผู้ใดบ่มักกะด่าข่อยมาโหลดบ่เป็นหยังนะครับ นี่ล่ะเป็นเพจที่ไล่สไตล์อีหลีครับไล่สไตล์ครับบ่มีสไตล์ครับของข่อยเอา
ไล่เลยครับไล่
ไล่ ไล่
ไล่ครับไล่
ครับ อยากขึ้นอยากคอมเมนต์อิหยังก็แล้วแต่เลยครับ ตามเออไลฟ์สไตล์
ครับผมแต่มาคือยังว่าหมู่บ้านนี่เขาเขาไปพ่อคลิปหมู่บ้านนี่พ่องูนะครับเนาะ
เออหมู่บ้าน
แต่ว่าเลขงูหนึ่งอย่างนอครับวันนี้
เลขงูนี่
ครับ
สองห้าแปด
สองห้าแปด
อย่าลืมเลขข้างเคียงอย่าลืมศูนย์
งวดหนางวดหนา
งวดหน้า
มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ
อืม
ใครถึงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะลงเลขบัญชีไปในในในคลิปนี้นะครับ
ถ้าบ่มีหยังจักอย่างเนี่ยให้ขายเลขเอง ไอ้เหี้ย
แสดงว่าหลายแก้วแล้ว พูดไม่หยุดพูดไม่ติดเลย
แก้วเดียวนี่
แก้วเดียวครับแก้วเดียวแก้วเดียว
กินแก้วเดียว
เติมหลายครั้งอืมครับ
กินอยุแก้วเดียวครับ
โอเคพี่น้องกวางไปครับหน้าคอยแดงแล้วเอ้าพบพ่อกันมื้อแรกเนาะงานแสงสีเสียงงานสร้างครับ สวัสดีครับ